จุดเริ่มต้นของการที่พี่แม็กได้มาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับพอเราได้สอนเนี่ยกลุ่มเล็กๆเข้าเนี่ยสอบติดศูนย์กุหลาบสตรีวิทย์กันแทบจะทุกคนเลยที่มาเรียนเป็นคนที่สามารถสอนวิชาคณิตศาสตร์เพื่อให้น้องๆวัยระดับประถมเนี่ยเข้าใจได้ สวัสดีครับครูพี่แม็กนะครับอรรถวุฒิ วราสินนะครับเป็นติวเตอร์คณิตศาสตร์นะฮะสำหรับเตรียมสอบเข้าม หนึ่ง โรงเรียนสวนกุหลาบสตรีวิทย์สาธิตปทุมวันและโรงเรียนรัฐบาลชั้นนำต่างๆนะครับพี่แม็กเนี่ยมีประสบการณ์สอนเนี่ยมาแล้วมากกว่า สิบห้า ปีนะฮะและที่สำคัญนะครับเด็กๆที่ได้มาเรียนกับครูพี่แม็กเนี่ยก็สามารถสอบติดเข้าม หนึ่ง โรงเรียนที่ตัวเองใฝ่ฝันได้ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสวนกุหลาบสตรีวิทย์เทพศิรินทร์สาธิตปทุมวันนะครับ สำหรับสไตล์การสอนของครูพี่แม็กซ์นะครับก็โดยปกติแล้วเนี่ยจะเน้นสอนด้วยความเข้าใจครับค่อยเป็นค่อยไปสอนไปทีละ step เริ่มจากโจทย์ที่มีความง่ายก่อน step โจทย์จากง่ายปานกลางไปถึงโจทย์ยากในการสอนครูพี่แม็กซ์เนี่ยก็จะเป็นการนำข้อสอบที่เป็นข้อสอบปัจจุบันเอามาอัปเดตข้อสอบให้กับน้องๆแล้วก็ข้อสอบเนี่ยถ้าเกิดใครที่ได้ติดตามสนามสอบเข้าม หนึ่งนะครับก็จะมีความยากขึ้นทุกปีและที่สำคัญเลยก็คือว่าเนื้อหาเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเกินหลักสูตรครับถ้าสมมติว่าน้องเนี่ยได้มาเรียนกับครูพี่แม็กซ์แล้วเนี่ยพี่แม็กซ์รับรองเลยนะครับว่าน้องๆจะได้ความรู้ที่พิเศษพิเศษเทคนิคต่างๆที่เอาไปใช้ในการทำข้อสอบและสามารถทำข้อสอบได้อย่างรวดเร็วด้วยครับ จุดเริ่มต้นของการที่พี่แม็กได้มาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับพอหลังจากที่พี่แม็กได้จบศูนย์กุหลาบมาใหม่ๆนะฮะในช่วงปีหนึ่งพี่แม็กก็ได้เริ่มสอนน้องๆนะครับจากเดิมเริ่มสอนเป็นหนึ่งคนสองคนนะครับแต่พอเราได้สอนเนี่ยกลุ่มเล็กๆเข้าเนี่ยส่วนใหญ่ที่มาเรียนกับเราเนี่ยประมาณเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสอบติดศูนย์กุหลาบสตรีวิทย์กันแทบจะทุกคนเลยที่มาเรียนเป็นคนที่สามารถสอนวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมปลายเข้าม หนึ่ง มีวิธีการสอนวิธีการเรียงลำดับแนวโจทย์แนวความคิดคำอธิบายต่างๆเพื่อให้น้องๆวัยระดับประถมเนี่ยเข้าใจได้ โดยส่วนใหญ่น้องๆที่มาเรียนนะครับจะมีพื้นฐานมาบ้างแล้วแต่ว่าต้องการที่จะเตรียมตัวสอบเข้าม หนึ่ง แต่ทีเนี้ยเนื้อหาในการเตรียมตัวสอบเข้าม หนึ่ง เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีความยากเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยอันดับแรกเราต้องดูพื้นฐานของเด็กก่อนว่ามีพื้นฐานดีหรือเปล่าถ้าพื้นฐานในระดับที่ดีก็จะสามารถเรียนอย่างเข้าใจได้แต่ถ้าพื้นฐานที่ยังไม่ดีเนี่ยเราก็อาจจะแนะนำน้องๆและผู้ปกครองว่าควรจะต้องไปเก็บพื้นฐานเหล่านี้ก่อนพอเราได้มาเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มสอนตั้งแต่พื้นฐานเป็นพื้นฐานหลักการสำคัญที่ถูกต้องต่อการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ระดับต้น สำหรับการสอบเข้าม หนึ่ง เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามห้องเรียนด้วยกันห้องเรียนประเภทที่หนึ่งนะครับก็เป็นมีความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เขาจะใช้ชื่อหลักสูตรว่า Gifted Program หรือบางทีก็ใช้คำว่า เกรดโปรแกรมหลักสูตรนี้เนี่ยเป็นหลักสูตรที่มีความเข้มข้น ในเนื้อหาของวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์มันจะมีโจทย์ที่ค่อนข้างยากรูปแบบที่สองก็จะเป็นห้องเรียนภาษาอังกฤษหรือ English Program ก็จะเป็นหลักสูตรที่เรียนวิชาที่เป็นภาษาอังกฤษเรียนคณิตศาสตร์เรียนวิทยาศาสตร์ที่เป็น part ภาษาอังกฤษแล้วก็ในหลายๆโรงเรียนนะครับก็จะมีการพูดคุยกันในห้องเรียนเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษก็ทำให้น้องๆเนี่ยฝึกภาษาอังกฤษไปในตัวด้วยและห้องเรียนที่สามนะครับก็จะเป็นรอบปกติหรือรอบสามัญก็จะเป็นช่วงสุดท้ายของการสอบเข้าม หนึ่ง เวลาสอบเนี่ยก็จะมีสอนทั้งหมดห้าวิชาด้วยกันก็จะเป็นคณิตวิทย์ไทยอังกฤษแล้วก็สังคมสำหรับพี่แม็กซ์นะครับตอนสอบเข้าไปในรอบทั่วไปก็ถือว่ายากแต่พอเราได้เข้าไปแล้วเนี่ยช่วงแรกๆอาจจะมีการปรับตัวนิดนึงคราวนี้เวลาเรียนเนี่ยก็จะเรียนเนื้อหาตามหลักสูตรที่กระทรวงกำหนด พี่แม็กแนะนำว่าน้องๆควรจะเริ่มในการเตรียมตัวเนี่ยระดับชั้นป สี่ เลยครับเรียนเนื้อหาที่อยู่ระดับประถมปลายทั้งหมดเลยเช่นสมการเศษส่วนทศนิยมแล้วก็ไปเรียนในหัวข้ออื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาเรขาคณิตเรียนเรื่องอัตราส่วนร้อยละพวกนี้ครับพยายามเก็บเนื้อหาตรงนี้ให้หมดเนี่ยภายในป ห้า ทีนี้พอเราเนี่ยได้อยู่ระดับป หก แล้วเนี่ยก็จะเริ่มเน้นในการทำโจทย์และฝึกฝนทำโจทย์น้องๆอาจจะลองไปทดสอบสนามสอบนะครับตามโรงเรียนต่างๆเช่นสนามสอบ pre-test เพื่อที่จะได้เป็นการวัดตัวเองครับว่าที่เราเนี่ยเรียนมาทั้งหมดเลยเนี่ยเราสามารถที่จะทำข้อสอบของโรงเรียนนั้นๆได้หรือเปล่าและที่สำคัญเนี่ยรู้อันดับของตัวเองด้วยเราก็จะสามารถประเมินตัวเองได้แล้วว่าเราเนี่ยอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ แต่สำหรับน้องๆที่อาจจะเรียนเก่งปานกลางไม่ค่อยเก่งมากนะครับพี่แม็กบอกเลยว่ามีสิทธิ์และมีโอกาสสูงมากเลยนะครับในการสอบเข้าม หนึ่ง ในรอบโครงการความเป็นเลิศได้สำหรับน้องๆที่อาจจะยังไม่ได้เก็บเนื้อหาต่างๆเนี่ยในช่วงเวลานี้เนี่ยก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยลองไปดูก่อนว่าบทไหนหัวข้ออะไรที่เรายังไม่ได้เราเนี่ยไม่ถนัดหัวข้อไหนพยายามเสริมจุดอ่อนตรงนี้ครับพอเราเสริมจุดอ่อนตรงนี้ทุกๆบทแล้วเนี่ยคะแนนน้องๆเนี่ยก็ต้องดีขึ้นมาอย่างแน่นอนครับ ในการเตรียมตัวสอบหรือการเรียนพิเศษเราไม่ได้เน้นไปที่การเรียน onsite โดยเพียงอย่างเดียวทีนี้การเรียน onsite เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าในหลายๆคนนะครับก็ไม่สามารถเดินทางมาเรียนได้พี่แม็กก็แนะนำคอร์สออนไลน์ของครูพี่แม็กเริ่มต้นเลยครับคอร์สที่หนึ่งครับเป็นคอร์สปรับพื้นฐานป หก ก็จะเหมาะสำหรับน้องๆที่อยู่ระดับป สี่ ป ห้า และป หก นะครับน้องๆจะได้เรียนพื้นฐานของเรื่องต่างๆที่มีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมการเศษส่วนทศนิยมพอหลังจากจบคอร์สนี้แล้วคอร์สต่อไปนะครับก็จะเป็นคอร์ส GAT Math Part A รวมเนื้อหาที่เป็นในช่วงของเทอมหนึ่งของระดับชั้นป หก นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมบัติของจำนวนนับเรื่องของตัวประกอบหรมครนสมการเศษส่วนทศนิยมการดำเนินการต่างๆความน่าจะเป็นโดยที่พี่แม็กจะสอน step อย่างค่อยเป็นค่อยไปและพาน้องๆทำโจทย์เป็นโจทย์ที่มีความยากแล้วก็อัปเดตข้อสอบให้เป็นปีปัจจุบันคอร์สที่สามนะครับก็จะเป็นคอร์ส GAT Math Part B เนื้อหาเนี่ยจะรวมเกี่ยวกับเรื่องเรขาคณิตหมดเลยครับเรื่องถัดไปก็จะเป็นเรื่องอัตราส่วนร้อยละบทประยุกต์นะครับเรื่องของแผนภูมิสถิติคอร์สต่อมานะครับสำหรับน้องที่เรียนจบ part A แล้วก็ part B แล้วนะฮะคอร์สแรกนะครับก็จะเป็นคอร์สที่ชื่อว่าคอร์สพื้นฐานเรขาคณิตเป็นคอร์สที่เป็นภาคแยกเพื่อเรียนแต่วิชาเรขาคณิตหมดเลยใครที่อยากจะปรับพื้นฐานก่อนแล้วก็ทำโจทย์ที่ยากขึ้นได้แนะนำคอร์สนี้ครับคอร์สปรับพื้นฐานเรขาคณิตและสำหรับใครนะครับที่เป็นสายแข่งขันนะครับแล้วก็ต้องการเตรียมตัวสอบเข้าม หนึ่ง รอบโครงการความเป็นเลิศหรือ E plus หรือ อี พี ก็แนะนำคอร์สเทคนิคพิชิต Gifted ครับจะเป็นคอร์สที่รวมเทคนิคต่างๆที่น้องๆจะได้พบเจอในสนามสอบเข้าม หนึ่ง ในรอบโครงการความเป็นเลิศพี่แม็กมีการสอนเทคนิคซึ่งบอกเลยว่าเป็นเทคนิคที่เป็นโจทย์แนว unseen เลยครับน้องๆไม่สามารถเจอได้ในโรงเรียนทั่วไปและต่อมาสำหรับใครที่อยากจะทำโจทย์ตะลุยโจทย์เลยฮะพี่แม็กก็มีคอร์สตะลุยโจทย์เหมือนกันครับก็จะเป็นตะลุยโจทย์ part หนึ่งกับ part สองซึ่งตะลุยโจทย์ทั้งสอง part เนี่ยพี่แม็กก็นำคลังข้อสอบเก่าๆเป็นแนวโจทย์ unseen ที่น้องๆเนี่ยได้ไปสอบมาหลายๆปีแล้วบอกว่าโจทย์กลุ่มนี้เป็นโจทย์ที่ยากทำกันไม่ค่อยได้พี่แม็กก็จะเอาโจทย์กลุ่มนี้ลักษณะนี้เอามาสอนในคอร์สตะลุยโจทย์แล้วก็ที่สำคัญนะครับในชุดนี้เนี่ยก็จะมีโจทย์ที่เป็นภาษาอังกฤษด้วยเพราะนั้นใครที่จะไปสอบ อี พี เนี่ยก็สามารถเรียนคอร์สตะลุยโจทย์ตรงนี้ได้ครับมาพบกับครูพี่แม็กได้ที่ AtHome นะครับสำหรับน้องๆที่ต้องการวางแผนการเรียนนะครับสามารถสอบถามได้ทาง AtHome ครับจะมีพี่ๆแอดมินคอยให้คำแนะนำอยู่ครับ